ท่ามกลางความมืดของค่ำคืนในกรุงเทพเด็กชายตัวเล็กกอดน้องนอนหนาวอยู่ที่ป้ายรถเมล์ ไม่มีเงินไม่มีบ้านและไม่มีแม้แต่คำตอบว่าทำไมพ่อถึงทิ้งไปจนกระทั่งเช้าวันหนึ่งมีชายแปลกหน้าโผล่มาพร้อมความลับที่เปลี่ยนชะตาชีวิตทั้งหมดความจริงที่ถูกเปิดเผยทำให้ทุกคนแทบไม่เชื่อสายตา เรื่อง เด็กชายกอดน้องนอนที่ป้ายรถเมล์หลังพ่อทิ้งไปเพราะเหตุผลเดียว ลมยามค่ำพัดแรง เสียงใบไม้เสียดสีกับพื้นปูนของทางเท้า ป้ายรถเมล์เก่าๆที่สีถลอกจนแทบมองไม่เห็นตัวหนังสือ กลายเป็นที่พักพิงของเด็กสองคน เด็กชายตัวเล็กกอดน้องสาวไว้แน่น เสื้อผ้าขาดวิ่นเต็มไปด้วยคราบฝุ่น ตาแดงก่ำเพราะทั้งหิวและเหนื่อย แต่น้ำเสียงที่เบาเอ่ยออกมากลับสั่นสะท้านหัวใจ อย่าร้องนะน้องพี่จะอยู่ตรงนี้กับน้องเสมอ เสียงนั้นเต็มไปด้วยความพยายามที่จะปลอบ แม้ว่าเขาเองแทบจะกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ ผู้คนเดินผ่าน บางคนเหลียวมองแวบเดียวแล้วรีบก้าวต่อ บางคนทำเป็นไม่เห็น เสียงเครื่องยนต์ของรถเมล์คันแล้ว คันเล่าดังก้อง แต่ไม่มีใครหยุด แสงไฟถนนส่องลงมาทำให้เงาของเด็กทั้งคู่ทอดยาวบนพื้นซีเมนต์เย็นเฉียบ ภาพเล็กๆที่สั่นไหวท่ามกลางความวุ่นวายของเมืองใหญ่ เด็กชายยังคงกอดน้องไว้ในอ้อมแขน มือเล็กๆสั่นเพราะอากาศหนาว เสียงท้องร้องดังขึ้นอีกครั้ง แต่ไม่มีอะไรให้กิน ภาพความทรงจำผุดขึ้นในหัว เสียงพ่อที่ตะโกนก็เมื่อไม่กี่วันก่อน พ่อไม่มีเงินเลี้ยงแล้ว พวกแกต้องอยู่กันเอง คำพูดนั้นยังคงติดหูเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน เด็กชายเม้มปากแน่น หัวใจเจ็บจนแทบแตกสลาย เขาไม่เข้าใจว่าทำไมพ่อถึงเลือกทิ้งไป เพียงเพราะเหตุผลเดียว ที่เขายังไม่กล้าบอกน้อง เสียงน้องสาวไอแผ่วๆ ยิ่งทำให้บรรยากาศรอบข้างหนักอึ้ง ผู้คนยังคงเดินผ่านเหมือนทุกอย่างเป็นเรื่องปกติ ราวกับเด็กสองคนนี้เป็นเพียงเงาที่ไร้ตัวตน เด็กชายมองขึ้นไปบนท้องฟ้าที่ไร้ดาว ความมืดบดบังความหวังเกือบทั้งหมด แต่แววตาของเขายังคงพยายามสู้ แม้ว่าโลกทั้งใบจะหันหลังให้ เสียงนาฬิกาบนเสาไฟฟ้าบอกเวลาตีสอง เมืองยังไม่หลับ รถแท็กซี่วิ่งผ่านไปช้าๆ แสงไฟจากไฟท้ายแดงฉานสะท้อนเข้าตาเด็กชาย เขากอดน้องสาวแน่นขึ้น กลัวว่าน้องจะหนาวเกินไป เสื้อของตัวเองก็ไม่หนา แต่เขายอมถอดเสื้อคลุมบางๆของตัวเองห่มให้น้อง เสียงน้องสาวกระซิบเบา พี่ หนูหิว คำพูดนั้นเหมือนมีดกรีดกลางหัวใจ เด็กชายเม้มปากแน่นน้ำตาเอ่อขึ้นมา แต่เขาไม่ร้อง เพราะรู้ว่าถ้าเขาร้องน้องจะยิ่งกลัว ข้างๆป้ายรถเมล์มีกระป๋องน้ำอัดลมเก่าถูกทิ้งไว้ เด็กชายมองมันด้วยสายตาหวังเล็กน้อย เขาหยิบขึ้นมาเขย่า แต่ไม่มีอะไรออกมา เสียงโลหะกระทบกันแห้งผาก ความว่างเปล่าที่ตอกย้ำความจริง ผู้หญิงวัยกลางคนเดินผ่านมา หันมามองเด็กทั้งคู่ เธอชะงักเล็กน้อย แต่พอได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เธอก็รีบเดินต่อไป ราวกับไม่เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า ความเงียบเข้ามาแทนที่ มีเพียงเสียงลมพัดและเสียงรถห่างๆ เด็กชายค่อยๆลูบหัวน้องสาว สายตาของเขามองไปยังถนน เต็มไปด้วยคำถามที่ยังหาคำตอบไม่ได้ เขานึกถึงภาพในบ้านเก่า วันที่พ่อยังอยู่ทุกอย่างยังพอมีข้าวกิน แม้จะไม่มากแต่ก็ยังพอประทังชีวิต จนวันที่พ่อกลับมาบ้านด้วยสีหน้าหม่นหมอง มือของพ่อสั่น สายตาเลี่ยงไม่สบตาลูกทั้งสอง พ่อบอกเพียงว่า พ่อไม่มีทางเลือก คำพูดนั้นทำให้หัวใจของเด็กชายเหมือนถูกบีบ เขายังไม่กล้าเล่าให้น้องฟัง ว่าคำว่าไม่มีทางเลือกของพ่อ หมายถึงการทิ้งลูกไปเพราะหนี้สินก้อนโต ที่พ่อสร้างขึ้นจากสิ่งที่พวกเขาไม่เคยรู้มาก่อน คืนที่พ่อหายไป เสียงประตูบ้านปิดดังปัง เป็นเสียงสุดท้ายที่เด็กชายจำได้ชัด หลังจากนั้นความว่างเปล่า และความเงียบก็กลายเป็นเพื่อนสนิทที่สุด เด็กชายหลับตาลง กอดน้องแน่นจนตัวเองแทบหายใจไม่ออก เขาพยายามคิดว่าจะพาน้องไปที่ไหน จะทำอย่างไรให้น้องมีข้าวกิน แต่ทุกอย่างมืดมนไปหมด เสียงรถเมล์อีกคันแล่นผ่าน ลมแรงจากการเคลื่อนตัวพัดกระดาษปลิวว่อน เด็กชายเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง แววตาของเขาเต็มไปด้วยคำสัญญาที่บีบคั้นหัวใจตัวเอง ว่าเขาจะไม่ยอมให้น้องตายไปตรงนี้ แม้จะต้องแลกด้วยทุกสิ่งที่เหลืออยู่ เสียงนาฬิกาบนเสาไฟฟ้าบอกเวลาตีสอง เมืองยังไม่หลับ รถแท็กซี่วิ่งผ่านไปช้าๆ แสงไฟจากไฟท้ายแดงฉานสะท้อนเข้าตาเด็กชาย เขากอดน้องสาวแน่นขึ้น กลัวว่าน้องจะหนาวเกินไป เสื้อของตัวเองก็ไม่หนา แต่เขายอมถอดเสื้อคลุมบางๆของตัวเองห่มให้น้อง เสียงน้องสาวกระซิบเบา พี่ หนูหิว คำพูดนั้นเหมือนมีดกรีดกลางหัวใจ เด็กชายเม้มปากแน่นน้ำตาเอ่อขึ้นมา แต่เขาไม่ร้อง เพราะรู้ว่าถ้าเขาร้องน้องจะยิ่งกลัว ข้างๆป้ายรถเมล์มีกระป๋องน้ำอัดลมเก่าถูกทิ้งไว้ เด็กชายมองมันด้วยสายตาหวังเล็กน้อย เขาหยิบขึ้นมาเขย่า แต่ไม่มีอะไรออกมา เสียงโลหะกระทบกันแห้งผาก ความว่างเปล่าที่ตอกย้ำความจริง ผู้หญิงวัยกลางคนเดินผ่านมา หันมามองเด็กทั้งคู่ เธอชะงักเล็กน้อย แต่พอได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เธอก็รีบเดินต่อไป ราวกับไม่เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า ความเงียบเข้ามาแทนที่ มีเพียงเสียงลมพัดและเสียงรถห่างๆ เด็กชายค่อยๆลูบหัวน้องสาว สายตาของเขามองไปยังถนน เต็มไปด้วยคำถามที่ยังหาคำตอบไม่ได้ เขานึกถึงภาพในบ้านเก่า วันที่พ่อยังอยู่ทุกอย่างยังพอมีข้าวกิน แม้จะไม่มากแต่ก็ยังพอประทังชีวิต จนวันที่พ่อกลับมาบ้านด้วยสีหน้าหม่นหมอง มือของพ่อสั่น สายตาเลี่ยงไม่สบตาลูกทั้งสอง พ่อบอกเพียงว่า พ่อไม่มีทางเลือก คำพูดนั้นทำให้หัวใจของเด็กชายเหมือนถูกบีบ เขายังไม่กล้าเล่าให้น้องฟัง ว่าคำว่าไม่มีทางเลือกของพ่อ หมายถึงการทิ้งลูกไปเพราะหนี้สินก้อนโต ที่พ่อสร้างขึ้นจากสิ่งที่พวกเขาไม่เคยรู้มาก่อน คืนที่พ่อหายไป เสียงประตูบ้านปิดดังปัง เป็นเสียงสุดท้ายที่เด็กชายจำได้ชัด หลังจากนั้นความว่างเปล่า และความเงียบก็กลายเป็นเพื่อนสนิทที่สุด เด็กชายหลับตาลง กอดน้องแน่นจนตัวเองแทบหายใจไม่ออก เขาพยายามคิดว่าจะพาน้องไปที่ไหน จะทำอย่างไรให้น้องมีข้าวกิน แต่ทุกอย่างมืดมนไปหมด เสียงรถเมล์อีกคันแล่นผ่าน ลมแรงจากการเคลื่อนตัวพัดกระดาษปลิวว่อน เด็กชายเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง แววตาของเขาเต็มไปด้วยคำสัญญาที่บีบคั้นหัวใจตัวเอง ว่าเขาจะไม่ยอมให้น้องตายไปตรงนี้ แม้จะต้องแลกด้วยทุกสิ่งที่เหลืออยู่ เช้าวันใหม่ค่อยๆมาถึง แสงแดดอ่อนๆเริ่มสาดลงบนป้ายรถเมล์เสียงไก่ขันแว่วมาแต่ไกล เด็กชายสะดุ้งตื่นเพราะเสียงน้องสาวไอเบาๆ เขามองหน้าน้องเห็นใบหน้าซีดเซียว ริมฝีปากแห้งแตก หัวใจของเขาเจ็บปวดเหมือนถูกบีบอีกครั้ง เขารู้ดีว่าถ้าไม่หาน้ำให้น้องตอนนี้อาจจะไม่รอด เขาหันไปมองร้านสะดวกซื้อที่อยู่ห่างออกไป กระจกใสสะท้อนแสงเช้าแสบตา ข้างในมีขวดน้ำวางเรียงรายเต็มชั้น เพียงแค่เอื้อมถึงแต่กลับเหมือนอยู่ไกลเกินกว่า เด็กชายยืนขึ้น อุ้มน้องสาวที่ซบอยู่ในอ้อมแขน ขาก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆ แต่ในกระเป๋าเขาไม่มีแม้แต่เหรียญเดียว เมื่อเดินเข้าไปใกล้ พนักงานร้านมองด้วยสายตาแปลกๆ เด็กชายเอ่ยเสียงสั่น พี่ครับ ผมขอน้ำให้น้องได้ไหมน้องผมหิวน้ำมาก พนักงานหันไปมองหัวหน้า หัวหน้าขมวดคิ้วมองเด็กชายกับน้องด้วยความลังเล ก่อนจะพูดเสียงเรียบ ถ้าไม่มีเงินก็ออกไป ประตูร้านปิดลงทันที เสียงกระจกกระทบดังสะท้อนใจ เด็กชายยืนนิ่งมือที่กอดน้องสั่น น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เขาไม่รู้จะทำอย่างไรต่อไป ขณะเดียวกัน ความทรงจำเกี่ยวกับพ่อก็หวนกลับมาอีกครั้ง เด็กชายจำได้ว่าก่อนพ่อจะหายไป มีชายแปลกหน้าหลายคนมาหาที่บ้าน เสียงตะโกนเสียงทุบโต๊ะดังลั่น แม่กอดเด็กทั้งสองแน่นพยายามกันไม่ให้ลูกเข้าใกล้ คำพูดหนึ่งที่เด็กชายยังจำได้ชัด ถ้าแกไม่ใช้หนี้ลูกเมียของแกจะซวยไปด้วย ประโยคนั้นฟังอยู่ในหัว เขาเริ่มเข้าใจมากขึ้น ว่าพ่ออาจจะหนีไปเพราะไม่อยากให้พวกเขาต้องรับเคราะห์แต่หัวใจของเด็กชายยังเต็มไปด้วยความเจ็บ คำถามยังดังก้องไม่หยุด ถ้าพ่อรักจริงทำไมถึงปล่อยเราไว้ลำพัง เสียงรถจักรยานยนต์ดังขึ้นจากถนน ชายวัยกลางคนที่แต่งตัวมอมแมมหยุดรถตรงหน้า เขาหรี่ตามองเด็กชายกับน้องสาว ก่อนจะพูดเสียงต่ำ นี่พวกหนู ทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้ เด็กชายลังเลไม่รู้ว่าควรตอบหรือไม่ กลัวว่าจะถูกทำร้ายเหมือนที่เคยเห็นจากคนแปลกหน้า แต่เมื่อเห็นขวดน้ำในตะกร้าหน้ารถ หัวใจของเขาก็ผลักดันให้พูดออกไป น้องผมหิวน้ำครับช่วยหนูด้วยเถอะ ชายคนนั้นนิ่งไป มองเด็กชายด้วยสายตาซับซ้อน เหมือนเขารู้บางสิ่งที่เด็กชายไม่รู้ แล้วเขาก็เอื้อมมือไปหยิบขวดน้ำยื่นให้ เด็กชายรีบรับมาเปิดฝาให้น้องดื่ม เสียงน้ำไหลผ่านคอแห้งผากของน้อง เป็นเสียงที่ปลอบประโลมใจที่สุดในชีวิตของเขา ชายคนนั้นถอนหายใจยาว พูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า พ่อของหนูนะ ฉันรู้จักดี เด็กชายเงยหน้าขึ้นทันที ดวงตาเบิกกว้างเต็มไปด้วยความตกใจ หัวใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิดออกมา เด็กชายมองชายแปลกหน้าด้วยสายตาสั่นไหว ริมฝีปากขยับแต่ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมา ในหัวเต็มไปด้วยคำถามที่พันกันยุ่งเหยิง พ่อ พ่อผมอยู่ที่ไหนครับ น้ำเสียงที่เปล่งออกมาเต็มไปด้วยความหวังและความกลัวปนกัน ชายคนนั้นนิ่งไปชั่วครู่ เขาเบือนหน้ามองถนนที่วุ่นวาย เสียงรถยนต์บีบแตรดังสะท้อน แต่ในใจเด็กชายกลับเงียบสงัดเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน ชายแปลกหน้ากลืนน้ำลาย ก่อนจะพูดช้าๆ พ่อของหนู เขาไม่ได้หนีเพราะไม่รักหรอกนะ คำพูดนั้นแทงลึกเข้ามาในหัวใจ เด็กชายกอดน้องแน่นขึ้น น้ำตาเริ่มเอ่อเต็มดวงตา แล้วทำไมเขาไม่อยู่กับพวกเรา ทำไมปล่อยเราไว้คนเดียว ชายแปลกหน้าหลับตาลง ราวกับกำลังต่อสู้กับความทรงจำบางอย่าง ใบหน้าเต็มไปด้วยร่องรอยเหนื่อยล้า พ่อของหนู เขาติดหนี้ก้อนใหญ่ เจ้าหนี้ไม่ใช่คนธรรมดา แต่เป็นพวกที่ไม่ลังเลจะทำร้ายเด็กเล็กด้วยซ้ำ เด็กชายชะงัก เสียงหัวใจเต้นดังอยู่ในอก ทุกคำที่ได้ยินเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจ พ่อ เขายอมให้ตัวเองหายไปเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ น้องสาวที่อยู่ในอ้อมแขนยังซบหลับ ลมหายใจอุ่นๆเบาๆสะท้อนความไร้เดียงสา เด็กชายก้มลงมองหน้าน้อง แล้วน้ำตาหยดลงบนแก้มเล็กๆนั้น เขาสะอื้น แล้วเขาอยู่ที่ไหนครับตอนนี้ ชายแปลกหน้าหลบตา ริมฝีปากสั่นเล็กน้อย ฉันเองก็ไม่รู้แน่ชัด แต่สิ่งที่ฉันรู้คือพ่อของหนูฝากข้อความไว้กับฉัน เด็กชายเงยหน้าทันที ดวงตาเต็มไปด้วยความหวังที่ลุกวาบขึ้นมาอีกครั้ง ชายแปลกหน้าล้วงมือเข้าไปในเสื้อเก่าๆ และหยิบกระดาษพับยับยุยี่ออกมา เขาส่งให้เด็กชายอย่างระมัดระวัง เด็กชายมือสั่นขณะรับมากางออก ลายมือที่คุ้นเคยปรากฏขึ้นตรงหน้า เป็นลายมือของพ่อ ตัวอักษรบรรจงเขียนเพียงไม่กี่บรรทัด แต่กลับหนักหน่วงราวกับภูเขาทั้งลูกถาโถมลงมา ลูกพ่อ พ่อไม่เคยคิดจะทิ้งลูกเลย แต่พ่อไม่มีทางเลือก ถ้าพ่ออยู่พวกมันจะทำร้ายลูกกับแม่ จงดูแลน้องแทนพ่อพ่อจะหาทางกลับมา ถ้าพ่อยังมีลมหายใจ เด็กชายอ่านประโยคนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า น้ำตาไหลไม่หยุด โลกทั้งใบเหมือนสั่นคลอน เสียงหัวใจดังก้องในหู เขากอดกระดาษแนบอกแน่น ขณะที่น้องสาวขยับตัวเล็กน้อยในอ้อมแขน เด็กชายหันไปหาชายแปลกหน้า น้ำเสียงสั่นเครือเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ผมจะไม่ยอมแพ้ ผมจะรอพ่อ ชายแปลกหน้ามองเด็กชายด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสะเทือนใจ ก่อนจะพยักหน้าเบาๆ เหมือนเป็นการยืนยันว่าเด็กชายตัวเล็กคนนี้กำลังแบกรับชะตากรรมใหญ่เกินวัย เด็กชายยังคงนั่งกอดน้องแนบอก มืออีกข้างกำจดหมายแน่นจนสั่น ตัวอักษรของพ่อยังคงเต้นอยู่ในหัวใจ เหมือนเปลวไฟเล็กๆ ที่ลุกโชนท่ามกลางความมืด สายลมยามเช้าเริ่มแรงขึ้น ฝุ่นจากถนนปลิวมาติดบนแก้มเปื้อนน้ำตา เด็กชายเงยหน้ามองชายแปลกหน้าตรงหน้า ลุง ลุงรู้ไหมครับพ่อผมไปที่ไหน ชายคนนั้นหลบสายตาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้แววตาไม่ได้แข็งกระด้างเหมือนเดิม กลับเต็มไปด้วยความลังเลและความหวาดหวั่น เขากัดริมฝีปากก่อนจะพูดเสียงต่ำ พ่อของหนู มีเรื่องที่ซ่อนเอาไว้ เด็กชายขมวดคิ้วหัวใจเต้นรัว ความเงียบอึดอัดปกคลุมอยู่รอบตัว จนแม้แต่เสียงเครื่องยนต์รถที่วิ่งผ่านยังฟังดูห่างไกล เรื่องอะไรครับ เด็กชายถามเสียงสั่น ชายแปลกหน้ามองซ้ายมองขวา เหมือนกลัวใครบางคนจะได้ยิน เขาขยับเข้ามาใกล้ กระซิบเบาๆจนแทบเป็นเสียงลม พ่อของหนูไม่ได้แค่หนีหนี้ แต่เขากำลังถูกตามล่า เด็กชายเบิกตากว้าง ราวกับโลกทั้งใบกำลังถล่มลงตรงหน้า คำว่าถูกตามล่าก้องอยู่ในหัว เหมือนค้อนเหล็กกระแทกซะไม่หยุด ใคร ใครตามล่าเขา เสียงเด็กชายสั่นสะท้านจนแทบเปล่งไม่ออก ชายคนนั้นสูดลมหายใจลึก ดวงตาหม่นเศร้าแต่แฝงความหนักแน่น พวกที่พ่อของหนูเคยเกี่ยวข้อง พวกเขาไม่ใช่คนธรรมดา และตอนนี้พวกเขากำลังมองหาลูกกับน้องอยู่ด้วย เลือดในกายเด็กชายเย็นวาบ มือที่กอดน้องเริ่มสั่นแรงขึ้น เขากอดน้องแน่นขึ้นเรื่อยๆ หัวใจเต็มไปด้วยความกลัวและสับสน เด็กชายมองไปรอบๆ ผู้คนเดินผ่านไปมาโดยไม่รู้เรื่องราวอันมืดดำนี้ เสียงรถเมล์ที่จอดรับผู้โดยสารดังขึ้น แต่สำหรับเขาโลกใบนี้กลับอันตรายเกินกว่าที่จะพึ่งใครได้ ชายแปลกหน้าหยิบสมุด เล่มเล็กเก่าๆจากกระเป๋าเสื้อ ปกสมุดขาดวิ่นเหมือนผ่านการใช้มานาน เขายื่นให้เด็กชาย นี่คือสิ่งที่พ่อหนูฝากไว้กับฉันอีกอย่างหนึ่ง เด็กชายมือสั่นเมื่อรับมา เปิดออกช้าๆ ในนั้นมีเพียงแผนที่ขีดเขียนหยาบๆ เส้นทางวนวกไปมาจนอ่านยาก และสัญลักษณ์ประหลาดคล้ายรอยกากบาทอยู่กลางหน้า หัวใจเด็กชายเต้นแรง เขาไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่รู้แน่ว่านี่คือเบาะแส เป็นร่องรอยที่อาจพาไปหาพ่อได้ เสียงน้องสาวไออีกครั้ง ใบหน้าซีดขาวแนบกับไหล่พี่ชาย เด็กชายก้มลงจูบหน้าผากน้องเบาๆ สายตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เขาเงยหน้าขึ้น สบตากับชายแปลกหน้า พูดด้วยเสียงที่แข็งแรงกว่าครั้งไหนๆ ผมจะหาพ่อให้เจอไม่ว่าต้องเจออะไร ชายแปลกหน้ามองเด็กชายตัวเล็กตรงหน้า ก่อนจะยกมือวางบนไหล่เขา แววตาที่เคยแข็งกระด้างเปลี่ยนเป็นความเคารพ ถ้าอย่างนั้น หนูต้องพร้อมจะเจอกับความจริงที่เจ็บปวดกว่านี้ เด็กชายก้มลงมองแผนที่ในมือ เส้นสายยุ่งเหยิงเหมือนลายแทงปริศนา กากบาทกลางหน้ากระดาษเหมือนกำลังเรียกเขาให้ก้าวไป หัวใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมานอกอก เขาเก็บแผนที่ใส่กระเป๋าเสื้อเก่าๆ แล้วหันมามองชายแปลกหน้า ลุงรู้ใช่ไหมครับ ที่นี่คือที่ไหน ชายคนนั้นหลบสายตา ริมฝีปากสั่นเล็กน้อยเหมือนกำลังชั่งใจ ก่อนจะพูดเสียงต่ำ มันอยู่ชานเมือง สถานที่ที่ไม่ควรให้เด็กไปคนเดียว เด็กชายกอดน้องแน่น ดวงตาที่แดงช้ำจากน้ำตากลับเปล่งประกายมุ่งมั่น ถ้าพ่อทิ้งเบาะแสไว้ที่นั่นผมต้องไป สายลมแรงพัดผ่าน พัดเส้นผมยุ่งเหยิงของเด็กชายและเสื้อขาดวิ่นของเขา น้องสาวยังคงซบอยู่ในอ้อมแขน ลมหายใจอ่อนแรงดังชัดเจนขึ้นทุกที ชายแปลกหน้ามองภาพนั้นแล้วถอนหายใจยาว เขาหยิบเหรียญสองสามเหรียญจากกระเป๋าเสื้อ ยื่นให้เด็กชาย เอาไว้ซื้อน้ำหรือข้าวกินบ้างอย่างน้อยระหว่างทาง เด็กชายยกมือไหว้ทั้งที่ยังอุ้มน้อง เสียงสั่นๆแต่เปี่ยมไปด้วยความจริงใจ ขอบคุณครับลุง ผมสัญญาว่าจะใช้ให้คุ้มค่าที่สุด เขาอุ้มน้องสาวขึ้นยืน แล้วก้าวออกจากป้ายรถเมล์เสียงรองเท้าขาดขาดกระทบพื้นถนนดังสะท้อนในใจ เหมือนเป็นสัญญาณเริ่มต้นของการเดินทาง ระหว่างทาง ผู้คนเดินสวนกันไปมาโดยแทบไม่เหลียวมอง ท้องถนนเต็มไปด้วยเสียงเครื่องยนต์และกลิ่นควันดำ เด็กชายกัดฟันเดินไปข้างหน้า แม้ร่างกายอ่อนล้าแต่หัวใจกลับแข็งแรงกว่าที่เคย เขาหยุดที่สะพานลอย สายตาจับจ้องไปที่แผนที่อีกครั้ง เส้นทางพาเขาออกไปยังย่านรกร้างด้านนอกเมือง หัวใจเต็มไปด้วยทั้งความกลัวและความหวัง เสียงน้องสาวไอเบาๆทำให้เขาก้มลงมอง ใบหน้าซีดขาวของน้องคือแรงผลักดันที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เขาพึมพำเบาๆ น้องไม่ต้องกลัวนะ พี่จะพาไปหาพ่อให้ได้ ก้าวเดินต่อไป แสงแดดยามสายสาดลงบนร่างเล็กๆ เหงื่อไหลซึมลงมาที่ข้างแก้ม ท้องร้องโครกดังขึ้นเตือนถึงความหิวโหย แต่เขาไม่หยุด เมื่อเดินออกนอกเขตเมือง ถนนค่อยๆเงียบลง อาคารสูงถูกแทนที่ด้วยโกดังเก่าและบ้านไม้ทรุดโทรม ราวกับก้าวเข้าสู่อีกโลกหนึ่งที่เต็มไปด้วยความลับ เด็กชายหยุดยืน สายตาจับจ้องไปที่ร่องรอยบนกำแพงเก่า มีสัญลักษณ์เดียวกันกับที่ปรากฏบนแผนที่ หัวใจเต้นแรงขึ้น ขาของเขาสั่นแต่ก็ก้าวต่อ เขาเดินเข้าไปใกล้กำแพง และพบว่ามันเป็นทางเข้าสู่ตรอกแคบๆ แสงแดดแทบส่องไม่ถึง อากาศชื้นและกลิ่นอับลอยคละคลุ้ง เหมือนทางเดินสู่โลกมืดที่ไม่มีใครอยากย่างกราย น้องสาวในอ้อมแขนเริ่มกระสับกระส่าย เด็กชายกระซิบปลอบ ทนอีกนิดนะน้อง เราใกล้แล้ว เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากในตรอก เด็กชายชะงัก หัวใจเต้นแรงเหมือนกลอง เขากอดน้องแน่นและหันไปมอง เงาของใครบางคนปรากฏตรงปลายทางมืดมิดนั้น ร่างสูงใหญ่ขยับเข้ามาช้าๆ เสียงทุ้มต่ำดังลอดออกมา ในที่สุด พวกเราก็เจอแล้ว เสียงทุ้มต่ำที่ดังจากเงามืดทำให้เด็กชายก้าวถอยหลัง หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุอก แขนเล็กกอดน้องแน่นจนสั่น เงาร่างค่อยๆเดินออกมาสู่แสงสลัว เผยให้เห็นชายวัยกลางคนในเสื้อผ้าเก่าโทรม ใบหน้ามีรอยแผลเป็นข้างแก้ม แต่แววตาเต็มไปด้วยความอบอุ่นที่คุ้นเคย เด็กชายเบิกตากว้าง น้ำตาเอ่อขึ้นมาทันที เสียงสั่นเครือหลุดออกจากริมฝีปาก พ่อ ชายคนนั้นหยุดชั่วครู่ ก่อนจะอ้าแขนออก พ่อกลับมาแล้วลูก พ่อขอโทษที่ปล่อยให้พวกหนูต้องลำบาก เด็กชายวิ่งเข้าไปกอดโดยยังอุ้มน้องแนบอก ความอบอุ่นจากอ้อมแขนที่รอคอยมานานแผ่ซ่านไปทั้งร่าง เสียงสะอื้นของเด็กชายดังแข่งกับเสียงหัวใจที่เต้นแรง น้ำตาของทั้งสองไหลรวมกัน น้องสาวที่ซบอยู่ค่อยๆลืมตา แม้อ่อนแรงแต่ก็ส่งเสียงเบาๆ พ่อ ชายคนนั้นกอดลูกทั้งสองแน่น น้ำเสียงสั่นเครือเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความรัก พ่อสัญญา ต่อจากนี้พ่อจะไม่ปล่อยให้ใครแตะต้องลูกอีก แสงแดดบ่ายส่องลอดเข้ามาในตรอกแคบ เหมือนเป็นสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ แม้หนทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยอันตรายและความท้าทาย แต่ครอบครัวเล็กๆนี้ได้กลับมารวมกันอีกครั้ง และสิ่งนั้น คือพลังที่แข็งแกร่งกว่าความกลัวทั้งหมด